See the sector Written all over it. Why else would they have kept our borders from us for so long, huh? Ah, yeah, what the hell is that all about? โอเคก็กราบสวัสดีทุกผู้ชมท่านเดินนะวันนี้เปลี่ยนเกมมาเป็น Half-Life Officing Force ภาคเสริมมาเลยซึ่งก็โมเดลมันจะปแปลกๆหนะ่อยเพราะว่ารตะกอนลงมาเจ็ดจะเกมพังมาแล้วหนึ่งหาทำจุด ยังไมนได้เหนอืมก็ใครไปได้ไปไปแล้วกันพ่อลืม <c oughs> ที่อยู่บอปกทันนะ่ะวก็จะบอกข่า,ขาวๆกันคือมันบอกว่าเรา,เ,าเกิดบปติเหตุที่เครื่องบินก็ที่เห็นไปเมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็บอกว่าช่วยไปหาที่ตองเครื่องบินตกมีวิทยุอยู่กันนั้นไปหลังนี้จะเป็นการเล่นใหม่ทั้งหมดเพราะว่าครั้งก่อนก็ตามนั้นนะคุณภาพมันมอนข้างแย่ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกันนะแค่เล่นให้มันดีกว่าเดิมอืม Một mà... người này, thằng mọi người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  đi, người mọi người mọi người mọi có mọi người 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 mọi

น่นอนขอบใจมากนี่อะไรตรงนี้แหละถ้าใครจำได้อัแต่ก่อน,นีืคือไม่รู้มันทุบให้โดนตรงไหนซึ่งก็จุดทุบมนัน่ตรงนี้ ไม่สูงไม่ส huh. exactly. mm ูงไม่สูงไม่สูงไม่สูงจุดใส่ฟังเรื่อยๆไปถนัดแค่ไม่รู้ก็ให้กดอีกมันมันขนจักอุ้ยคนดังคนดังหนึ่งคนดัง เขาเดินไปนู่นแหละเขาเป็นคนที่อยู่ในโทสฟอะนึกออกไหเดี๋ยวรู้ไปดูแล้วกันตัดต่อโหลดฉากอย่าบอกว่ากดโหลดโคตรนานเลย้าลงหมดแล้วอะ ปกติไม่นานนไงอันนี้เราลงวัดโอ้โหอย่างนานเลย อาวุธใหม่มีเฮ้อลืมกดกระโดด ไม่อยากตั้งคาแบบนี้เลยแต่แบบโอเคตั้งคาเสร็จแล้วแปบบ๊บนะอะไรแล้วเโอเคตะกี้เคลียร์เรียบร้อยเปลี่ยนปุ่มเป็นอะไรแล้วเออถนัดกว่าเมื่อกี้นี่ วิธีอยูต่ตรงโน้ก็ต้องไปหาทางปิดอยู่ดิโอ้โอ้เอ่อมันคือ คือรู้ว่ามีไฟฟ้ายังจะไปจับอโอ้โหี่โคตรสว่างนี่แหละในมิชชั่น ออืย no ังจะโดนอีกโอ้โหอะไรกันนี้ปิดจบ้อยหยิบปืนอื้งเป็นโมเดลที่สวยงามจริงๆแล้วก็ที่เหลือก็วิ่งไม่อยู่แล้ว เฉ mm ียดไปนิดเดียวไม่ได้แดกครับ ย้วิทยุบอกว่าให้เราถอยนะสั้นๆเลยไปสั้นๆเลยถ้าากดอีกครั้งหนึ่งก็นั่แหลี้เพราะนั้นมีแค่นี้ก็ไปต่อ mình mhm, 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 mới mhm, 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 กระสุนอันมีค่าหกนดะก็ไมมีอะไรล้วเมาใช้กระสุนเออไปได,ดนอยู่ไนะหนวะฮืม ทีกสองได้แล้วแต่เดี๋ยวเขียงข้างล่างก่อน นี่งสองจบโอ้ทำอ้อเดี๋ยวนี่ติดปุ่มแหมถึงว่ากดแล้วหยุดมุมนี้แหละ อยู่ này, ch ơi ch ơi, ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนอยู่เฉยๆตรงนี้ แล้วเราก็จะไปขอบคุณขอสั้นหน่อยแล้วแ่มีนตัวบักหายไปแล้หายดือด้อๆเลยอือหือ ทำมาเพ็นเหล่าสมองจะชัด 《そう。 โอ้ก oh uh ็เอออะไรางี้ยแหละอืมฉากในเกมภาคกับ Mm-hmm. Huh-huh. Mm. hmm huh -huh. Mm. oh oh, oh. Parah banget Kesel nih Misi naga Ini Ini kalau ว่าโมเดลมันแปลกปะมันไม่ใช่โมเดลนี่อืมอถอะ โอ้หบันเทิงแลหละเฮ้ยเสียงมดโคตรแน่นทุกซองเกือ <c oughs> บแล้วเกือบนี่กระฉากในภาคแรกแล้วกระฉากที่ <c oughs> นั่นแหละโอเค ผมว่าจะไม่รว่วงนะไม่ทันคัดคำอ oh ้โหร่วงอย่าบอกเพราะว่า okay. ว่าจะไม่ลงเหมือนคราวแรกอืมเกือบละรู้ว่าตันไม่สุดว่าเกือบละโอเคเราแล้วก็ โหลดนานมากเ We are pulling out พวกเรากำลังถอยเพราะนั้นเอาไว้ต่อกันาพาทหน้านะไม่รู้จะมาตอนไหนอีกแล้วแต่ก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละเพราะนั้นไว้เจอกันแล้วกันนะ